แสงกับนวลเนี่ยยังเป็นเด็ก
เอิ่ม
มีหน้าที่จะต้องเรียนหนังสือ
เดี๋ยวไม่ลอยไม่ลอย So talk to me dear. Okay, I can talk with you.
ผมกำลังต้องขับ
กาอะไรวะเนี่ย
คงไม่มีเวลาเรียนหรอกครับ
กาบี้กาอะไรเนี่ย
แสงครับเรื่องช้างเนี่ยฝากไปเลย
ว่าชอบกินอาหารอะไรก็ได้ค่ะแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
ที่สำนักรักช้างจะดูแลมันอย่าง
ใช่แล้ว
ยากกับแสงเลย
ยังไม่เมาพี่ชิโต๊ดมึนๆชอบสีอะไรเหรอ
เรื่องเรียนเนี่ยสังคมสงเคราะห์ การให้ทุกอย่างเลย
ชอบสีทนได้อีอี แตง เวลคัม
กำลังตามหาอยู่
ตาไม่หวาน
สารวัตร
Yes มีกากาบีกาบี กาบีกาบีกาบี Where you come from?
กับโดโด้นะครับ ผมเสียพี่ชายของผมไปแล้ว
ไปทะเลเลยไหมล่ะ ไปทะเลเหรอ ไปหน้านี้มันใช่ไหมเอ๊ะแต่ตอนนี้ภาคใต้เป็นช่วงอะไร ช่วงไฮช่วงโล
ผมก็เก่าเหมือนกันครับ อย่าให้พวกผมจากกันไปเลย
จริงเหรอ พี่กุ้งอยู่ที่ไหนเนี่ย ฮ่าฮ่า I from India อ๋อ อินเดีย ชอบจริงเหรอปอ โล โรค่ะ โลเออ น่าไปอยู่อ่ะ ไม่ได้ไปเลยอ่ะโบคิดว่าแบบครบ100 วันอะไรเงี้ยโบถึงแบบจะไปไงสนามหลวงอ่ะ ไม่ได้ไปแจกน้ำเลย หน้าฝน เออใช่เพราะช่วงภาคใต้ไม่มีหน้าหนาวเนาะ พี่กุ้งบอกจริงๆค่ะสาธุพี่กุ้งขอให้มา ไปด้วยมามา
ให้เดี๋ยวนี้
You know India? Yes, I know, but I never
โดโด้จะได้ไปมี ที่อยู่จริง
have been to India. Hello คิม คิมเป็นคนไหนเป็นคนเกาหลีปะ คิม you from เกาหลี เกาหลีมันทักทายยังไงเนี่ย ทักทายว่ายังไงวะอิตา เกาหลีว่ายังไงวะ안녕하세요 안녕 안녕 นั่งยองยอง ขำขำอีก Thank you Kim. What's your name, boo? My name Bowie. 안녕하세요 อาเซโย โอ้ยหน้าไม่เกาหลีอะน่าจะไปเกาเหลาแล้วหน้าหนู พอขำขำขำอะไรเนี่ย ล้มลงกูซ้ำ เซมากุเตะลงกูซ้ำอ๋ออันนั้นก็ญี่ปุ่นปะ เกะเกะกุเกะอะไรเงี้ย Hi beautiful call me สาวเกาหลี ก็มาใช่ ไม่ใช่นี่สาวเกาเหลา Want to have to love yes คิม ดีค่ะเนท
คะเนี่ย
โหพี่กุ้งไม่เอาอ่ะโบอ้วนแล้วอ่ะเนี่ยอยากจะบอกว่าแบบวันนั้นใช่ไหมแบทเอาขนมอะไรไม่รู้ที่แบบมีแฟนคลับซื้อให้อ่ะที่อะไรที่บอกว่าหากินยากๆอ่ะ
ขอโทษแทน
อะไรนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะที่มันอร่อยที่มันบอกว่าอร่อยอ่ะ แต่มันก็อร่อยอยู่แต่บอกมันบอกมึงเอาไหมอะไรเงี้ยบอกเออไม่เอาคือ โบเป็นคนที่แบบอยู่ห้องแล้วโบไม่ไปไหนคือแบบมีอะไรอยู่ในตู้ที่กักตุนอ่ะโบก็จะนั่งกินนั่งอะไรเงี้ยไม่ลงไปกินข้าวอะไรเงี้ยมันก็เลยจะอ้วนๆเออใช่โกโก้ค่ะ
ผมตีไปเลยครับ
Sorry I not can to you. Kim party girl last night said no no last night not party มันยัง โอ้ยมันนิดๆแล้วค่ะ What do you do student or do in job? โบกินอะไรเนี่ยโอ้ยอ้วนอ้วนมาก ยังไม่ผอมเลยอยากกลับไปอกหักนะมีใครมาทำให้อกหักหน่อย จะได้แบบ เศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย มากินเลยค่ะ พี่หมีเด็กดอย เวสเตอร์ แต่มันอยู่ไหนตอนนี้ I don't know.
เดี๋ยว
Excuse me. เฟนใครพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ย ช่วยตอบเข้าไปให้หน่อย ตาลายมาแล้ว กินคนเดียวมาด้วยใครจะเก็บพวกโอ้ยไม่เมาพี่จ๋าคอแข็งได้แบบนิสัยแข็ง Say something. Hi. Thank you. Something. Say something เนี่ยเขาบอกว่า say บางอย่าง อ้วนอยู่ค่ะ How about ไม่ตอบแล้วนะ What's you are happy? อ๋อ no I'm single. สายแข็งชาพี่จ๋า คอหักแม่มันไม่มา มันตื่นยังไม่รู้เนี่ย เออใช่มันไปทำงานตอนเช้า ไม่รู้มันไม่มันนอนหรือมันนอนไม่รู้ตอนนี้กี่โมงมันนอนอยู่หรือเปล่าไม่รู้อะ ใช่พี่มีงานอีกหลายอย่าง ไม่ว่างก็ทำอะไรไม่ว่างคือทำได้หมดอะ
พวกนายไม่ต้องกลัวกันจะมาแกล้ง
แต่ส่วนมากจะชอบเป็นคนชอบฟังเพลงมาก Hello Jackie.
เราก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
My best friend is Penny. คอแข็งนะ แต่ว่าตาเชื่อมแล้วจริงถูกใจเลยค่ะมัดไหม ถูกต้องถูกต้อง พี่ฟังได้หมดทุกแนวนะ แจม What's your โอ้ยอีก7 ปีเนี่ยถึงจะพูดเรื่องสามีเพิ่งพูดได้ไหม บอกเขาไปหน่อย แจมขำทำไม My happy is planning. โอ้ย คิดไม่ออกอ่ะ ต้องเป็นคนยังไงดี ใช่เปิดน้ำเสนาใช่เพลงลูกทุ่งเพลงสตริงเพลงสากลฟังได้หมดไปเที่ยวได้หมดอ่ะ ชอบเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนั่งจิบเบียร์เปิดเพลงเบาๆโอ้มีความสุขใช่ มาก ไม่ได้เจอเนเลยค่ะ โอเคเดีย bye โอเค bye
แกนั่นแหละที่เป็นตัวซวยทำให้ฮีโร่ต้องตาย
I like you sister. Thank you Kim. Take care love you. โอเค thank you ใช่ เออเนี่ย เมาจริงนะมึงกูเมาดิแบบเป็นมึนๆน่ะเนาะมึงว่าบ่
มึงรับผิดชอบแก้วกูแล้วนะ
ซื้อ บ่แม่นเบียร์บ้านเฮาพร้อมนี่งงเลยกูมึนเลยเนี่ย เอา ท่านได้อ่านหรืออ่านบ่ทัน Visitor have happy soon. Yes Kim. โอนาคุเป็นคนต่างชาติใช่ใช่เป็นคนต่างชาติไม่แน่อาจจะเป็นคนอินเดียก็ได้เมื่อกี้เขาบอก ไม่รู้ชาติไหนอะนะ แอลกอฮอลิซึมใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแจม เมาทั้งข้าวเมาทั้งเบียร์เลยค่ะ ไม่ มาสร้างวาแท้กูเมานี่เป็นมึนๆเนาะ เออใช่เป็นมึนๆอ่ะมึนๆจริงๆนะเนี่ย ไปเมากับเน ว่าเนไม่ค่อยกินเบียร์ซะหน่อย มันไม่ค่อยกินมันกินเป็นจิบ What thank you. อืม ก็เหงานะแจมแต่ว่าก็เหงาแต่ก็เฉยๆ